ผสม เดี๋ยวต้ามานั่งนี้ลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะเข้ามาเลยก็ได้ลูกมา
มีเหนียว มีเหนียวเหนียวเหนียวกัน
ลาบปลาดุกคุณแม่กำลังจะตักแจกน้องๆนะจ๊ะนี่
เหนียวก็ได้มา เหนียว
เออนู่นดีกว่าเอ้ย
เหนียวดีกว่าอืม
อุ้ยตายแล้วสู้เราไม่ได้
สู้เราไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเหนียวก็ได้จ้ะ
จิตใจก็อาจจะต้อง
ดูเอาข้าวสวยหรือข้าวไอ้นี่หรอ
นานๆมาหาย่านะ
จกเลยลูกจกจก
เออ
อ่ะลูกอ่ะ
เอาจกมา
เนี่ยทำให้ลูกให้เหลนให้หลานกิน
เอาข้าวเหนียวก็ได้
นั่นแหละ กินโลด กินโลดกินเลยอ่ะครอบไว้
ใครจะเอาข้าวเจ้าอีกจ๊ะ
ไม่เปรียบไปจะเอาข้าวเหนียวบอก
บอตักให้แล้ว
อันนี้ก็ได้
มากินข้าวจ้ะทุกคนทุกคน
มามาเอามาเอามา
เอาอีกบอ
มานั่งขยับมาอีกเจ้ามึง
มันมีนั่นนะ
หนูจะกินข้าวเหนียวเห
ไปนั่ง
เอาเนี่ย
รอ
เบียดก็ลูกมึง
มันมีผ้ามันมีผ้า
ไปขอป้านุ่นค่ะของใคร
มันมีผ้า
อะไร
ข้าวเหนียว
จานจานเกินจานเกิน
นั่งไงลูก
อ่ะข้าวเหนียวแบ่งกันลูกแบ่งกัน
จานก็ให้ให้การ์ตูนก็ได้
เอาแบ่งกัน
อันนี้ถ้วยมาอ่ะยกคนกันเลย
อืม
เนี่ยต้า
เรารู้สึกมือเราหยุงระยางใหญ่
อันนี้ลูก
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยทีนี้
ใช้ช้อนกลางนะ
ต้าเติบมา ต้าเติบมาแม่จะได้นั่งเดี๋ยวนะตูนไม่เข้า
นี่ช้อนหนึ่งบ่ เอาใส่นี่สัก
เอาบอช้อนเดี๋ยวไปเอา
มากินข้าวจ้ะทุกคนมากินข้าว
นี่มีอยู่
อันนี้
พี่ตูน
อันนี้ช้อนหนูหนูก็ตักตักใส่นี่
พี่ตูนเอาข้าวสวยข้าวเหนียว มา
เดี๋ยวไปใส่กับข้าวเหนียวเดี๋ยวมันจะ
กินไปกินไปเลยจ้าเด็ก
เป็นข้าวสวยซะ
นั่นแหละ
ๆโอ้ย
เอาช้อนลาบมานุ่นมาใส่แกงนี่อันนึงลูกมาโอเค หัวปลาดุก
อ่ะ กินเลย
ขอตักหัวปลาดุกให้แน่ นั่นแหละ แล้วก็ผัก แมงลักนะ
วางวางกลาง
โอเคนั่นละ
ขอบคุณค่ะ
อาลำเลย กินเลยจ้ากินเลย
ขอบคุณค่ะมาพี่ตุลมา
ใส่ก้างเอาใส่ก้าง
จ้าจ้า เรียนทุกคนกินข้าวเนี่ยยิง
น้ำมีอะไร
กินข้าวด้วยจ้า
นี่นี่ ทางนี้จ้าหันมาทางนี้
กินข้าวด้วยจ้า
อร่อยไหมจ้าที่ถามด้วย
อร่อยไหมจ้า
ตอนก็ตักเข่าเข้าปาก
<laughs> จักสิว่าจากไหนเรากินข้าว ก็ต้องถามว่าอร่อยไหมจ้า เนาะ อร่อยไหมจ้าพี่อ้อ
แกงเฮ็ดนะ
อร่อยครับ
อร่อย
พี่อ้อว่า
อืมแล้วเข้ามา
กิน
เทียบขึ้นมา
ต้าอร่อยไหมลูกคนสวย
ข้าวลุกตุ๊ด
โอ้จะได้ทุบพื้นหรือวะเนี่ย
สวยมาก
นั่งทำไหลพอจะยืนเข่าอิ่มไหลถึงประตู ที่มันสโลปมันทำมันสโลป แกงเห็ดอร่อยนะเว้ย ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกต้องนี่เลย ผักเรียว ลูกโดดนี่ ใครสนใจลูกโดด เมื่อคืนเมื่อวานตอนเย็นไม่กินข้าวเมื่อคืนไม่หิวนะลูก หนูจะลดน้ำหนักเหรอ หรือว่า
ไม่เห็นพูดเลย
หนูขี้เกียจ
ลดความอ้วน
เดี๋ยวพ่อเอาลู่วิ่งมาไว้ให้วิ่งเลย อือหือ ลาบดุกอร่อย อร่อย
ไม่ต้องถอดก่อน เป็นไงแม่
หนูซูมลาบซูมแกงให้หนูหน่อยวะ
จ้า อร่อยไหมคะคุณแม่คะ <laughs> นี่แหละคอนเซ็ปต์
เวลาดูยากคำนะเวลายากกระดิกโหน ฮะ
ทีมงานบ้านสุนารี ลูกๆหลานๆเหลนหลูน
ปลากระดับ
อร่อยลูกลองดูนะ
ปลาดุกเห็นไหม อืม
อืมลองเถอะนะ
อืม
กินด้วยลูกป๋าเปื่อ
ไก่
ทำไมไม่กินปลาดุกนี่ลูก กินนี่ลูกอร่อยจะตาย อืมย่าเราลำหัวเลยเห็นไหมนะ อืม
ไม่ขายอิ่มเหรอวะ
หนีบหัวเอา
รู้เลย
อร่อย อ่ะทำไมเราเงียบกันจังเลยอ่ะ
แม่ไม่ให้หนูถามเนาะ
พักโฆษณา
<laughs> พอถามไม่ถามก็เงียบจังเลยล่ะพอถามกับ แล้วก็กลัวติดคออีก <laughs> อร่อยไหมจ้าทุกคน
อร่อยค่ะ
อร่อยจ้า
อร่อยแล้วทำยังไงคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมน่ารักฉันรักพวกเธอนะจ๊ะ
แล้วทุกคนล่ะ
ขอบคุณค่ะ
รักเขาไหม
<laughs> ไม่ต้องตอบก็ได้รู้อยู่แล้ว
มันผักกรอบอ่ะ
เดี๋ยวมันจะติดคอ
มาหนูมากินนะ